สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอนำท่านเข้าสู่ series พิเศษ เกี่ยวกับการสร้างสาวก ผมประยูร ลิมะหุตะเศรณี จะนำเรามาพบกับ ขั้นตอนการพึ่งพาพระเยซูคริสต์ จากที่เราได้เรียนกันมาในสัปดาห์ก่อนๆนั้นเราพบว่า พระเจ้า มีพระทัยดีเลิศ สำหรับมนุษยชาติทั้งหลาย และเราพบความจริงด้วยว่ามวลมนุษยชาติรวมทั้งตัวเรานะครับอยู่ในภาวะที่กำลังต้องการความช่วยเหลือ เพราะความบาป ที่เราทำที่มวลมนุษย์ทำ และเราก็พบอีกว่าผู้ที่จะช่วยเหลือเราได้ก็คือองค์พระเยซูคริสต์ และพระองค์ก็ยินดีที่จะช่วยเรา มาถึงวันนี้ เราจะรับความช่วยเหลือ จากพระองค์ได้อย่างไร มี ขั้นตอนครับ สิ่งแรกที่ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมได้พิจารณา เราต้องถามตัวเองนะครับเกี่ยวกับ ความรู้สึกของเรา ว่าเรามีความรู้สึกอย่างไร ต่อสิ่งที่เราเรียกว่าความบาปขออนุญาตใช้คำนี้เป็นภาพรวมนะครับไม่ว่าจะเป็นความคิดในแง่ร้าย ความโกรธ ความคิดปองร้ายคนอื่น หรือพฤติกรรมที่เกี่ยวกับความบาปทั้งหลาย ที่เราเคยทำ ไม่ว่าจะในที่ลับหรือที่แจ้ง ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแต่เราควบคุมไม่ได้หลุดไปเพราะอารมณ์ก็ตาม เรารู้สึกยังไงเกี่ยวกับความบาปเหล่านี้ แต่เรารู้สึกดีอันนี้เราก็คงไม่อยากให้ใครมาช่วยปลดปล่อยเราออกจากสภาพนี้แต่ถ้าเรารู้สึกไม่ดีเรารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจเราเองก็ไม่อยากจะทำ และไม่ใช่แค่นั้นเราก็ใฝ่ฝันที่จะหยุดพฤติกรรมของตัวเองเราอยากให้ใครสักคนหนึ่งที่จะมาช่วยเรา เราได้คุยกันแล้วว่า ในตัวพวกเราเองมีความจำกัดเราไม่สามารถหลุดพ้นจากอำนาจบาปเหล่านี้ได้ และนี่คือความรู้สึกที่เราต้องถามถ้าเรามีความปรารถนาที่จะหลุดและอยากจะหยุดจากพฤติกรรมเหล่านี้หลุดพ้นจากอำนาจของความบาปเหล่านี้ในชีวิตของเรานั่นคือขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ และเมื่อมาถึงขั้นตอนที่สอง เราได้ยินแล้วและรู้แล้วว่าพระเยซูคริสต์หยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับเราเรารู้สึกยังไง ที่จะ รับความช่วยเหลือที่พระเยซูคริสต์ทรงหยิบยื่นให้ตื่นเต้นไหมครับยินดีไหมครับเพราะภายใต้ความจริงที่เราพบว่าไม่มีใครสามารถหยิบยื่นความช่วยเหลือในเรื่องนี้ได้เพราะค่าจ้างของความบาปนั้นคือความตายและพระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์เพื่อเราด้วยความยินดีเรารู้สึกตื่นเต้นยินดีรู้สึกซาบซึ้งในพระคุณที่พระองค์ทรง ช่วยเราในเรื่องนี้ไหมครับ ถ้าเรามีความซาบซึ้งมีความยินดีสองขั้นตอนนี้ก็จะนำเรามาสู่การที่เราจะรับความช่วยเหลือได้ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเรายังไม่ต้องการความช่วยเหลือ อันนี้ก็ปิดประตูและไม่มีประตูอื่นนะครับ นี่คือช่องทางที่เกี่ยวข้องกับขั้นตอนในการที่จะรับความช่วยเหลือจากพระองค์ คุณผู้ชมครับ ลองถามตัวเองและลองชั่งใจดูสักนิดหนึ่งดีไหมครับ ในตอนนี้ว่าเรารู้สึกยังไงเกี่ยวกับความจริงสองประการนี้ในชีวิตของเรา ไม่โกหกตัวเองนะครับ จริงใจกับตัวเอง และความช่วยเหลือของพระเยซูก็จะมาถึงเราครับ คุณผู้ชมครับ ถ้าเราพร้อม ที่จะรับการ ช่วยเหลือจากพระเยซูคริสต์ โดยการสำรวจตัวเองบนพื้นฐานความจริงสองประการนี้แล้ว ข้าพเจ้าก็อยากจะนำ ท่านมาสู่การช่วยเหลือของพระเยซูคริสต์โดยการอธิษฐาน และ ผมจะอธิษฐานนำ แล้วคุณผู้ชมที่อยู่หน้าจอเวลานี้ อธิษฐานตามนะครับ ให้ทุกคำพูดออกมานะเป็นคำอธิษฐานที่ออกมาจากใจ เนื้อความในคำอธิษฐานของเราคือเราก็จะสารภาพบาปกับพระเจ้าว่าเรา ทำบาปเราขอโทษพระองค์นะครับ ประการที่สองเราก็จะขอพระเจ้าทรงโปรดยกโทษให้กับเราในความบาปที่เราทำมาทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ ประการที่สามเราก็จะอธิษฐานขอการทรงชำระให้พระเยซูคริสต์พระโลหิตของพระองค์หมายถึงการสิ้นพระชนม์ของพระองค์มาชำระจิตใจความคิดชีวิตของเรา และประการที่สี่เราก็จะให้คำมั่นสัญญากับพระองค์ว่าเราจะดำเนินชีวิตจากนี้ไปตามแนวทางของพระองค์ หลังจากนั้นเราก็จะกล่าวขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำในชีวิตของเรา พร้อมหรือยังครับ ผมจะพูดนำแล้วท่านอธิษฐานตาม จะออกเสียงที่หน้าจอทีวี หรือจะพูดตามในใจก็ได้นะครับ ข้าแต่พระเจ้า ข้าพเจ้าขอสารภาพต่อพระองค์ ด้วยความจริงใจว่า ข้าพเจ้าเคยทำบาป ทั้งที่ตั้งใจ และไม่ตั้งใจ ข้าพเจ้ารู้สึกเสียใจ ต่อความบาปที่ได้ทำไป ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตา และให้อภัยต่อความบาป ที่ข้าพเจ้าได้ทำไป ข้าพเจ้าสัญญาว่า จะไม่หวนกลับไปทำบาปอีก ขอพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ ซึ่งหมายถึงการสิ้นพระชนม์ของพระองค์ ได้ทรงโปรดชำระ และปลดปล่อยข้าพเจ้า ให้หลุดพ้นจากอำนาจแห่งความบาปและความตาย ขอพระองค์ทรงโปรดนำข้าพเจ้า เข้ามาสู่หนทางในการดำเนินชีวิตของพระองค์ ข้าพเจ้าขอให้คำมั่นสัญญาต่อพระองค์ว่าจะดำเนินชีวิตตามแนวทางที่พระองค์ทรงนำและบัดนี้ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์จะนำข้าพเจ้าและได้ทรงช่วยข้าพเจ้าแล้ว ข้าพเจ้าขอขอบคุณพระองค์ ที่ทรงพระเมตตาอันใหญ่หลวงต่อข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขออธิษฐานข้อความเหล่านี้ด้วยความจริงใจ ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน คุณผู้ชมครับ ถ้าคุณผู้ชมได้อธิษฐานตามข้อความง่ายๆ เหล่านี้ด้วยความจริงใจ วันนี้ชีวิตท่านได้หลุดพ้นจากอำนาจแห่งความบาปและความตายแล้ว สำหรับท่านผู้ชมที่ยังมีข้อสงสัย ท่านสามารถติดต่อกับเราได้หมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่หน้าจอ ข้างล่างนี้นะครับ ถ้ามีข้อข้องใจหรือปรารถนาที่จะรับความช่วยเหลือจากพระเยซูคริสต์หรือการอธิษฐานแบบนี้ติดต่อกับเราได้นะครับสำหรับวันนี้ เวลาเราหมดลงเพียงแค่นี้ขอพระเจ้าทรงอวยพรและพบกันใหม่สัปดาห์ต่อไปครับสวัสดีครับ